สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้เจ๊ขาวก็มาอยู่ที่บ้านของน้องคำหล้าเพิ่นกำลังสร้างบ้านใหม่นะทุกคนนะจักหน่อยเจ๊ขาวสิพาเลาะเบิ่งเนาะทำไม
นี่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 ตู้อันฮะ
เสาก็
แม่น
เสา
ต้นเรือ
เสาเพิ่นต้อง เอาหินอ่อนมาให้ว่าติดหินอ่อน
อันเช้าข้างนอกค่ะใช้เจ้าติดหินอ่อนให้อยู่เอาต้นเท่าใดต้นนะคะวันนี้
ติดมันก็ต้องข้างในข้างนอก
เอามาแต่เวียงก่อนแล้วเขาจะไปซื้อเครื่องมาให้เจ้าแล้วเจ้ามาเห็ดเพราะว่ากระเบื้องนี่ค่ะบ่มีอยู่ไทยนะ
ติดมันก็ต้องติดข้างนอกเลย
ห้องนอนพอดีไปตาเนี่ยนะกันในไก
บ่ข้างในบ่ติด
ส่งสิปิดเวนเนาะ
ติดไปได้ของโบกที่ซื่อบ่
มีแต่โบกซื่อๆแม่น
ติดอยู่ข้างนอกเนาะ เอาต้นละพันนะ
เออโอเคได้ได้ขาโบกอันอันตัวใดก็เฉพาะอันนี้วะ
มันก็อยู่ตรงกลางเบิดนี่แหละ
อ๋อต้นพันธุ์อันใดได้ได้
จักต้นสองบ่สองต้น
สอง ถ้าหนังเอาได้บ่ไอ้เอ้ยซอยน้องในน้องไม่ได้แล้ว
อีต้นน้องแน่
ถ้าหนังเอาได้บ่
น้องแบบพลาดและพลาดอีกพลาดและพลาดอีกธรรมดานะ
พลาดนั่นพลาดนี่
เจ้าก็แนะนำแบบว่าแบบนั้นแบบนี้เขาจะเห็นแบบว่าโบโบอันนั้นนะมันสมควรต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้อะนะ
มันบอกสมควรเนาะเออแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนี้เด้อมันจะงามแบบนี้นะ
อะ เออ
น้องเพิ่นบ่ได้ฮู้
อ้ายกะบ่น้องบ่ฮู้รายละเอียดทั้งหมดฮะ
น้องบ่ได้ฮู้รายละเอียดมีแต่มีแต่ไปกับไป
อ้ายเป็นสร้างอ้ายต้องแนะนำเออมันสมเฮ็ดแบบนี้ จะว่าถูกบ่แบบนี้แบบนี้แนะนำน้องเขานะ
แม่นะขัดใจ
มากมากแล้วก็มากนี่พอปานนั้น
เอาสำนีบ่เธอหรือสำใด
ทะโลก็ยังมาก
เดี๋ยวขึ้นอีก
ต้องซิดต้องซิด ขึ้นอีกได้บ่
มาถามนางเอานางจะเอาสำใด
ขึ้นอีกหน่อยนึงก็ยัง
ต่างรถกันอีกนิดนึง
เอาสำนีบ่ให้มันขึ้นมาพี่บ่
เที่ยงกิโลตัวนั้นแล้วเนาะ
เรียกกันโลตัวไหนมา
เที่ยงก็เหลือเนาะ
อืม
เอาขึ้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าโตโตนางกะนั่นอยู่เวลานางยืนนางจะบ่ก้มหลายนะ
และสิ่งมาได้เอาสิ่งมาลอง บ่บ่ไปเอาสิ่งมาใส่ลองมือเขาสิได้กะถือมันบ่อยากง่ายหลายอย่าง
มันเทื่อซิ่งใส่มันสิพอดีเด้อ
นั่นแหละลองมือก่อนให้ให้อายลอง
ตอนนี้เพิ่นมาตรวจตาเฮ็ดห้องน้ำ
บางทีเขาสิเดินทางไปไทยนะโอ้อันนี้ก็ไปซื้อมาในเงินทองเพ
อย่าไปจับ
จะเท่าใด
พ่อ
เด้อนางสิตกเขาเขา
ฮะ เท่าใดตัวนี้
ประมาณเกือบเจ็ดพัน
ของโมยา ฮะ
หกพันแปดก็
เกือบเจ็ดพัน
ก็แพงเติบได้โมยามันเพราะว่าของแบรนด์พวกนี้แพงอยู่แล้ว
หกพันแปด
แม่นแต่ว่าก็คอยทยอยซื้อขนาด
ยังไม่ได้ดอกไผ่จ้าดอกไผ่เบิ่งแล้ว
อาบ มอง
หลอกไฟเนอะ
มึงอาบมานี่มามี่ถ้าว่าลูกว่าสิเห็ดอันนี้นะน่ะมองเห็ดอันสากกั้นนะนะมอง
อุ๊ยมันคือเพียงกันเบิดบัดนี้
อ่า
ที่จริงที่จริงเขาต้องกอกอหม้องหม้องเหยียบเข้าไป หั้นมันต้อง
no no บ่ได้ก็ได้หม่อม แต่ว่าคือเห็ดกระจกกันเพราะว่าน้ำเขาเห็ดสรุปลงมานี่แล้วทางพี่เด้เห็ดให้มันค่อยนะหม่อมมันค่อยลงนี่
มันค่อยบ่หัน
ค่อย
มันมันค่อยลงไปทางพุ่นแม่
คอย
ค่อยลงทางเฮือน
คันเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดระดับขึ้นมานะ
แล้วมันคือบ่มี มันคือบ่มีประตู
เอายังบ่ทันสื่อสารมาเด้ยังบ่ทันมีเงิน
มันต้องมีแนวกั้นอีกนะแบบ
มีแนวกั้นแหน่แหวนกั้นยึดนี่ค่ะจะกั้น
แบบคล้ายๆอยู่โรงแรมหั้นนะคล้ายๆโรงแรมดิบ่อนอาบน้ำ
อยู่โรงแรมนี่แหละ ยังมาแล้วก่อนเนาะ
บ่อนอาบน้ำห้องน้ำแบบสิ
นึกว่าสิ open แต่ซั่นอันหม่อง toilet มันก็เปียกเบิดแหละ
บ่มันมันหลุดนะขอบใจเด้อมามี่
อืม
อืมโอเค
อืม
โอเค
ดีใจ
นะ
ขอบใจมามี่ที่ให้กำลังใจ
หายไวๆเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรง
โอเค เอาแม่จะไปนอน
น้องสด
ให้แม่พักผ่อนเลย
มันกันของเรา
ต้องกินตรงนี้
ที่เหมือนผีเฮาเองอบเฮาอยู่บ่
ไหน แม่หยังกัน
สิ่งเด้
ที่ข้างล่างนะมันติดกระจกอีกทีมันปะ
แม่นล่ะ
ติดแวนอันนี้
ติดแหวนทั้งเทิง
พอดีอยู่เลยเธอ
โอเคเลยนะฉัน
ให้มันอันนี้ถึงฮอดดีป่ะ
นั่นแหละนี่
นี่เอาขึ้นหอดบันได
ให้อันนี้ฮอดเที่ยงนี้เลยก็ได้
ปิดเลยให้มันปิดอันตัวนี้เลยมันจะงาม
โอเค ปิดไปแล้ว
เอาขึ้นหน้อยหนึ่งประมาณสาวสองอามเซนหนึ่งมันก็แตกต่างพอดีให้ปิดอันนี้นะปิดอันนี้นะ
เออโอเคโอเค
โต๊ะของน้ำเขาจะลื้อให้เฮาเด้อเขาจะได้พื้นที่ทางย่างเข้าไปอีก
เออ
แล้วจังหวะกัน
แล้วเดี๋ยวว่าเพิ่นราคาเสียหาย
บ่เจ้าสิติดสะโครกเจ้าบ่กล้าระยะให้เฮาเพราะว่าตั้งแต่ยังบ่ทันติด
ธรรมดาจะอ้ายก็ต้องบอกว่า เออ มันห่างเด้อมันอันนั้นเพราะว่าบางเฮือนเขาเจนะฮะ
ฮู้ว่าฮู้ว่า อยู่จุดใดจุดใดอะนะ
เพราะว่าเวลาเขาตั้ง อันนี้เขาต้องฮู้ว่าเออมันสิห่างหน่อยหนึ่งเด้อมันจังนะเจ้าหน้าที่โทรบอกนะก็บ่พี่
และ และและขอบขอบนี่เอาสีขาวเด้ออ้ายแหละอ่าเท่าใดแหละไปอ้ายไปเอาเลยหลายสิโอนเงินให้หารเขาเลยโอเคแหละ
แท้
ไปๆเอาลงเอาลง
แล้วมีหยังอีกบ่มีหยังอีกบ่มันจังบ่ไปมันจะบ่สิเครียดนั่นเครียดนี่
ยังยังยังเหลือผักกล้วยบ่ทันได้ซื้อ
บ่อันนี้หั้นนะมันมันแบบว่าคันเราเลยติดแล้วมันเรียบร้อยได้ต้องเอาเอาชัวร์ๆได้
บ่โอเคแล้วอันนี้ค่ะให้มันปิดขอบอันนี้เลยเด้ออ้าย
อืม ก็ ก็มีแต่เอาตัวนี้ขึ้นมาซื่อๆเนาะเอาตัวนี้ให้มันติดอันนั้น
ให้ให้อันนาผักมันอยู่ประมาณนี้
เออ มันมีวิธีอันนั้น เอาเฮาต่อต่อท่ออันนั้นได้บ่
ตัวนี้นี่อยู่ได้นี่
บ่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 าว
มันเลยจะสิให้เขาเจ้ามาเบิ่ง
เฮามีต่อท่อแล้วก็ดันเข้าไปได้บ่
บ่ ได้
บ่ได้บ่
พอมันมาแบบนี้
เออ
เราต้องเลยเจาะเข้าแบบนี้
ต้องเจาะเฮาต้องกระเบื้องต้องกระเสียอีกกระเบื้อง
บ่มันยังมีอยู่แผ่นเปียก
มีอยู่ข้อยซื้อมาเผื่อ
เออบ่กระเบื้องนี่ต้องทิ่มก็พอดีสี่แผ่นนะแผ่นสี่แผ่นแก๊ส
ยาก
สิได้ชิมจักแผ่นหั่น
หนึ่งบ่ สี่ประมาณสี่แผ่นแม่
บ่เป็นหยังเสียหายตอนนี้ดีกว่าสิมาแก้ตาม
อืม
เออคันมันคันมันมีเหลือก็ใส่ตัวนั้นแหละ
หลัง
เออใส่ตัวในเห็ดนั่นแหละ ก็คือท่อก็ต้องตัดใหม่
โอเคโอเค
เอาตามนั้นเนาะ
โอเค
อันยากให้มันคุ้มค่าเลยอะบ่ให้มัน
อืม
โอเค
ห่างหลายเพราะว่าเราจะเฮ็ดคือโรงแรมหั้นนะมันมันมันได้อยู่เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นตัวซบแม่นบ่
ต้องจำจำฝา จำฝา
อืม
มัน อ่ามันสิละเอียดแล้วก็เนื้อที่เฮาก็สิเหลือหลายบ่แม่นหยังเฮากระเทินได้เฮ็ดเลยอย่าเฮ็ดดีๆไปเลยเพราะว่าเขาหมดน้ำลายแล้วห้องน้ำนี่บ่แม่นน้อยๆได้
โอเค แต่ว่าก็อันนี้เพิ่นซื้อมาเองบ่
มันมีอยู่แล้วในอันอันนี้ฮะ
บ่ได้บ่เห็น
มีเลย
อ้าวอ้าวบ่
บ่เห็น
แม่นใช่บ่เห็นบ่
จิ๋วมันมันมีบ่แม่นวะ
นี่นี่เฮ็ดแต่นี่นี่นี่เฮ็ดแต่อันนี้เฮ็ดแต่อันเดียวนี่
อ้าววะ
อืมแค่เดียวเลย
เฮ็ดแต่อันเดียวนี่
ก็อันไหน
เออ
ก๊อกอันนี้ก๊อกล้างมือ
เอาล้างมือ
เขาให้บ่ครบเดี๋ยวข้อยต้องถามโฮมโปร
บ่มีมีแต่เดียว
เฮ็ดแต่อันนี้
ตามจริงมันมีในเซตมันฮะ
ถ่ายถ่ายรูปไว้ไหม ไปถามถ่ายรูปไว้เนี่ย
กับอันนี้
เดี๋ยวเขาไปเขาไปแวะหมุกก่อน
ใส่เชื้อนี่เขาใส่เองกับถอดนะใส่เองเลยเนาะ
คันคันคันบ่มีก็คือสิได้ซื้อหั้นแหละอย่ามันแต่ว่าข้อยสิถามเขาก่อนบ่ฮู้ว่าเขาเขามีให้บ่หั้นนะแต่ส่วนหลายเนี่ยเขาซื้อไป
บ่ บ่มีบ่มี
ส่วนหลายอืม
นี่เขาสิมี
บ่มี
อืม
บ่มีสำหรับบ่มีเขาก็ยังว่าบ่มี
บ่มีบ่
ส่วนหลายเอาอันนี้เคยซื้อเบิร์นกับอ้ายบ่มี
อือ ขนาดใส่เสื้อนี่เขายังบ่มีนี่เขาจะซื้อใส่เองกัน
เฮาต้องเอาตัวใหม่เพราะว่าอันนั้นมันสิมากับมันแค่อันอันเดียวตัวอันใดนิดหน่อยนึงดอก
แม่นแม่น
เรื่องจริงบ่ต้องไปถามให้อันนั้นเพราะว่าเฮือนอ้ายก็ซื้อคือกันเฮ็ด
บ่อย่าเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อใส่ โอเคอยู่เนาะห้องน้ำนี่เนาะ
โอเคอยู่ไผเลือกกระเบื้องก็โอเคอยู่แต่มัก
เลือกเองจ้าเลือกเองกับเบอร์
แต่มักสีเก่า
นะบ่ข้อยเป็นคนมักอิหยังเรียบๆข้อยบ่มักแบบ
อืม
แบบลายๆฉลุฉลาดน้ำหม่อมแบบนี้มันสบายตาเนาะแม่
มันขาวสะอาดเนาะ
มันละเอียดนะ
มันเลย
มันมันบ่หกเบิ่งบ่หก
เบิ่นเบิ่งบ่หก
ข้อยมักแบบสบายตาลอยก็อย่าแต่ว่าข้อยมักแบบสบายสบาย
นั่นแหละห้องน้ำแม่ก็สไตล์นั่นแหละ
อืม
เอาแม่จะหน่อยเผื่ออีแม่พักร้อนแล้วมา
หล่อนมาไปนอนเฮือนเฮาก็ได้
บ่เราสิไปหาเจ้าอีกยัง
จะไปกินปิ้งไก่
ไปกินปิ้งไก่แล้วไปพักอยู่เฮือนเฮา
โอ้ยแม่เขาจะซื้อมาให้กินแม่บ่ต้องกินดอกห่านแม่ขาวค่ะมันเค็ม
เฮาเฮาสิอันนั้นเฮาสิใส่ยาเสน่ห์ไว้
ไอ้โต้นะ โต๊ะพักบัว ล้างมือเอาลงมา
ไปสิ
อยู่อันนะครูอยู่หอค่ะครู
โอ้ เดียวในรถเจ้า
เดี๋ยวเขามาแต่อันอันอันละเรียงกันก่อน
อันนั้น เดี๋ยวเขาเบิกเงินก่อนเด้อจะ
อันใด
เบิกเงิน
ยามใดเจ้าจะเข้ามาอีก
เบิกเท่าไหร
เขาหาพันอีกมื้อนั้นเขาให้หาพันเลย
หาพัน แม่นคอยบอกหาพัน
เอาอีกหาพัน
เอาอีหาพันขอยบ่มี
จะยามใดเจ้า
เนาะ
เงินส่งให้เจ้า
สิมา
เฮ็ดเฮือนเนี่ยปัญหาหลายเลยนะ
ที่เหมือนว่า มีแต่โต๊ะเสานี่มือได้แต่เดี๋ยวอันนั้นมา
เอ่อเดี๋ยวคอยสิไปสั่งกระเบื้องก่อนตัวหน่อย
กับโต๊ะนี่ก็เห็นเลยเหรอว่าโดนบัวนี่
ว่าอะไร
เพราะว่าเฮามันว่างเลยเนาะ
ว่าอะไร
เอ๊ะบัวประตูนี่ขอบบัวประตู
ว่าประตู
เออเห็นได้นะเท่าไหรก็ว่า
นะปัญหาเฮ็ดเฮือนเนี่ยมันก็พาดบ่ได้แม่นน้อยๆนะทุกคนนะเฮ็ดอันนั้นผิดอันนี้ผิดเพราะว่านางก็บ่ฮู้วิธีหั้นนะเพราะว่ามือใหม่ อีกอย่างหนึ่งคือว่าแล้วนางก็บ่ได้เรียนหนังสือ เวลาแต้มปลาดอกปลาลังมันก็บ่ละเอียดนะเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะแม่นบ่
โอ้ย
ปัญหาจุกๆจิกๆเล็กๆน้อยๆมันก็บัดแล้วมันเสียหลายมันเสียนั่นเนาะนะทุกคน
เดี๋ยวมันแพง
เฮ็ดบอกกับบอกออกมาได้แถวนี้เนาะ
หลังจากออกมาจากบ้านคำหลาเนาะทุกคนนะเฮากะกำลังสิเดินทางคำหลามาเอาของแล้วก็เดินทางต่ออีกนะทุกคนเนาะอันนี้คือถนนเส้นอาหนึ่งสวรรณเขตแม่นบ่
จ้า
เปลี่ยนชุดแล้ว
ก็ชุดเดิมนั่นแหละ
หลังจากออกมาแต่ไปเบิ่งบ้านคำหลาแล้วกันเนาะเอากลับไปสามคนคือเก่าจิวซี่นามสกุลอะไรนะชื่ออะไรนะ
Aloha everyone นับสกุลพิจิตรเชียงใหม่
สิ่งใหม่ผู้ชายมาคอยกระไดโลดบอกนิดหนึ่งนะทุกคนเนาะก็ไปเบิ่งว่าเขาสิเดินทางไปเวียงจันทน์แต่เขาสิข้ามทั้งมุกดาหารเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจในเด้อเอาคือเสียงอ่อยเสียงอันนั่นวะเป็นปิศาจคิดฮอดผู้ใดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แปลกแห้งเนาะ
ปลอบเกอท้องถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบากสิทุกข์สิยากกะสิบืนสิเพ้อ
แล้วพอถ้ายังลำบาก ทุกเสีย สื่นคือตัว
ไปต่อสิสู้ให้สุดสิสู้ให้สุดเส้นทางฝัน สวรรค์ก็บ่รู้ตนแน่บ่อดทนแน่เด้อแม่พ่อระหว่างที่รอลูกสาว
คนนี้เนาะทุกคนนะกาขอบมกขอบใจสำหรับการเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะทุกคนเนาะกะจังใดกะคลิปนี้ก็สิได้จบก่อนเนาะทุกคนกะฝากติดตามว่า EP ต่อไปเฮาสิไปเฮ็ดหยังเฮาสิไปทำหยังกันต่อไป แต่ฮู้ว่าสิไปเวียงว่าเฮาสิแวะใส่จังใดเนาะเนาะทุกคนเนาะกาฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อบ๊ายบายสบายดีสบายดี
จิวเธอเห็นแว่นอัน